คือบางครั้งโลกใบนี้เนี่ยบางทีบังคับให้เราเนี่ยต้องอยู่คนเดียว เพื่อที่จะให้เราได้กลับมาเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง ให้เราได้กลับมาเรียนรู้ความคิดที่เรามีกับตัวเอง เวลาที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยเราจะได้เรียนรู้การกลับมาเชื่อใจในตัวเองอีกครั้งหนึ่งและถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราโดดเดี่ยว เราอยู่คนเดียว เราแค่เพียงรู้ว่านี่กำลังเป็นบททดสอบจากโลกใบนี้ ว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองได้ไหม เราสามารถที่จะเรียนรู้รักตัวเองได้ไหม เราสามารถที่จะแบบกลับมาฟังเสียงข้างในในตัวเองเนี่ยได้ไหม แล้วความวิเศษของการที่เราได้กลับมาอยู่กับตัวเองจริง ๆ กลับมาศึกษาความคิดศึกษาอารมณ์ ความรู้สึกตัวเองจริงๆเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่วิเศษมาก เราจะได้ค้นพบตัวเอง ตัวเองที่แท้จริงเนี่ยคือใครและต้องการอะไร เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ยมันมีเหตุผลเพื่อเราตลอดเลย ถ้าเรามีมุมมองในการมองโลกแบบนี้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพื่อเรา เพื่อให้เราได้โตขึ้น เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตในแบบอย่างคนที่เราเกิดมา แล้วต้องการจะเป็นจริง ๆ